ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น
ทุกวันใหม่ มีพระสัญญา ทุกเวลา มีความหวัง ทุกยามเช้า มีแสงสว่าง ตลอดการเดินทางมีความช่วยเหลือเกื้อกูล
มีพระพรสำหรับ ปัญหาทุกอย่าง มีพละกำลัง ต่างๆไม่สิ้นสูญ มีพระหรรษทา ในยามอาดูล มีพระคุณ จำรูนในยามทดลอง แม้ในท่ามกลางความลำบากสับสน หนทางมืดมนที่ดำอับแสง มีความเมตตา ที่พระสำแดง ความรักร้อนแรงพระองค์ ประทาน มีความรักมากมายเหลือล้น ดังสายชน กว้างใหญ่ ไพศาลเมื่อเราวางใจ ในพระผู้บาน มอบวิญญาณในหัน พระองค์ เมื่อเราวางใจ ในพ ระผู้บาน มอบวิญญาณ ในหัตถ์ พระองค์
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับพบกับพ่อบู
พ่อโจ
และพ่อตอนครับ
ในรายการ
ซีนา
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 ปิส
ปิสเมล็ดพันธุ์แห่งพระวาจาที่นำเรามาพบกับอัศจรรย์และความรักของพระเจ้ากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับสำหรับบทเพลงที่ทุกท่านเพิ่งจะได้รับฟังผ่านไปนั้นชื่อว่าบทเพลงพระสัญญานะครับก็ขอขอบคุณครูรักด้วยที่ได้ช่วยร้องนะครับเพลงนี้สื่อความหมายว่า
ปิส
ในสถานการณ์ ความยากลำบากแม้จะมีปัญหามากมายสักเพียงใดแต่พระสัญญาพระพรและความรักของพระเจ้านั้นติดตามเราไปตลอดแม้พระองค์จะไม่ได้อยู่กับเรา โดยที่เราเห็นร่างกายของพระองค์แต่จิตของพระองค์นั้นประทับกับเราดังนั้นวันนี้ขอให้ เมล็ดพันธุ์ Sinapis นะครับซึ่งเป็นเมล็ดผักเล็กๆจะได้เติบโตในใจของพี่น้องทุกคนผ่านทางพระวาจาที่เราจะแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ
ครับสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่แปดสิงหาคม ถือเป็นสัปดาห์ที่สิบเก้าในเทศกาลธรรมดานะครับสำหรับบทอ่านที่หนึ่งนั้นมาจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง บทที่สิบเก้าข้อที่สี่ถึงข้อแปดครับ
สำหรับบทอ่านที่หนึ่งในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะเห็นว่าเอลียาเนี่ยได้ออกเดินทางไปในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งอาจจะหนีจากนางเยเซเบลซึ่งกำลังตามฆ่า
อืม
เอลียาอยู่ณตอนนั้นเนี่ย แต่ว่าเอลียาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ท้อหรือรู้สึกอะไรแต่เราจะได้ยินจากในบทอ่านเช่นกันว่าเอลียาเนี่ยอยากที่จะตาย หลายๆครั้งในในชีวิตของเราเราท้อเราท้อแต่ว่าเอลียาเนี่ยท้อจนอยากจะตายตรงนี้นะครับ
อืมแสดงว่าท้อมาก
ท้อมาก
ไม่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ไปเจออะไรมาเนาะ
ใช่ครับไม่รู้ว่าเขาไป มีอะไรมา ถึงกับต้องรู้สึกอยากจะตายแบบนี้ในชีวิตของเราก็หลายๆคนก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้นะครับคุณพ่อโบ๊คคุณพ่อโจ
ก่อนหน้า ครับใช่
มันช่วยให้เราเนี่ยได้มองในมุมบวกด้วยอย่างหนึ่งก็คือว่า พระสร้างเราเนี่ยให้รักชีวิตของเรา
อื
ครับ
มใช่เลย
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าอยากจะตายแล้วเราต้องไปตายหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เราต้องรักและเราต้องดูแลชีวิต
อืมอืม
ซึ่งก็อยู่ในพระบัญญัติสิบประการของพระเจ้า
ใช่ครับผมเราต้องรักชีวิตแล้วก็ต้องรักผู้อื่นด้วยตรงนี้นี่เองนะครับนะที่ว่า
อืม
ประกาศ
อืม
เอลียาได้เป็นแบบอย่างให้เราตรงนี้
ครับ
แต่เมื่อเมื่อ คนคนหนึ่งคิดอยากตายนี่แสดงว่าเขาต้องเจออะไรที่มัน
ต้องสุดๆแล้ว
มันสุดๆนะซึ่ง
ใช่ครับผมใช่
ซึ่งเรา
ก่อนจะมา
คงยากที่จะเข้าใจได้
ก่อนจะมาถึงตรงนี้ก็หมายความว่าเขาถูกตามฆ่าเพราะว่าพระนางเยเซเบลเนี่ยได้มีอ่าคนที่
ใช่ อืม
รูปเคารพพระบาอัลนะซึ่งเขามีประกาศกถึงสี่ร้อยคนแต่ว่าเอลียาเป็นเพียงประกาศกคนเดียวที่ต้องต่อสู้กับประกาศกเท็จเทียมสี่ร้อยคนของพระนางเยเซเบลเนี่ยแล้วปรากฏว่าพระเจ้าทรงรับเครื่องบูชาของเอลียาด้วยเหตุนี้นางเยเซเบลก็เลยไม่พอใจแค้นเคืองแล้วก็ต้องการตามฆ่าก็จึงเป็นที่มาของบทอ่านในวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
อืม
ใช่ครับ และคุณพ่อบุ๊คครับอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมได้บอกว่าเมื่อเอลียาเนี่ยได้หนีไปที่ถิ่นทุรกันดารแล้วเนี่ยเขาก็พออยากจะตายแล้วแต่เขาก็ยังไม่ยังไม่ได้ตายนะแต่ว่าเขาก็ไปนอนหลับแล้วก็พักอยู่ขณะนั้นเองเนี่ย ในบทที่ร้ายที่สุดในชีวิตเนี่ยเวลาที่ร้ายที่สุดในชีวิตของเราแต่พระอยู่กับเราเสมอ ทูตสวรรค์มาแตะตัวเขา
อืม
มาแตะตัวเขาแล้วก็บอกให้เขาลุกขึ้นตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเราเช่นกันว่าให้เราเนี่ยลุกขึ้นอย่าไปท้ออย่าไป หมดอะไรตายอยากอยู่กับสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา
ยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้มันน่าท้อมากเลยเนาะ
ใช่ครับผม จริง
ใช่
ที่ว่าเกิดโรคระบาดไปทั่วโลกเนี่ยมันก็น่าท้อบางคนก็อยากจะจบชีวิตแต่เมื่อได้รับฟังพระอาจารย์ในวันนี้เรารู้สึกมีกำลังใจ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ทูตสวรรค์ซึ่งมาแตะตัวของเอลียาแล้วบอกว่า ลุกขึ้น ให้กินเถิด ทำไมต้องกินด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมองในแง่ปัจจัยสี่ปัจจัยต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยการกินเนี่ยเป็นการเสริมกำลังให้เราพร้อมจะทำงานมีพละกำลังต่อไปเอลียาเนี่ยไม่ได้ทานอาหารไม่ได้กินแล้วเนี่ยเขามีกำลังเดินได้ สี่สิบวันจนไปถึงภูเขาโฮเรบภูเขาโฮเรบณที่นี้ก็ถ้าเกิดว่าเราได้เข้าใจนะนอกจากคำว่าภูเขาโฮเรบแล้วก็ภูเขาซีนาย
ครับผม
เป็นที่เดียวกันนะครับแต่ว่าเราอาจจะใช้คำเรียกไม่เหมือนกันบางที่
ที่ที่โมเสสได้ขึ้นไปรับพระบัญญัติสิบประการ
ใช่ที่โมเสสไปรับพระบัญญัติสิบประการที่เราทราบจากภูเขาซีนายกับโฮเรบก็คือสถานที่เดียวกันครับผม
ครับผม
แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยเมื่อเรารับประทานอาหารต่างๆแล้วมีกำลังแล้วพระจะอยู่กับเราเสมอ เราทำหน้าที่ของพระต่อไปในชีวิตคริสตชนของเราได้แค่เราไม่ท้อในชีวิตของเราเท่านั้นพระอยู่กับเราเสมอตรงนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราเช่นกันครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณพ่อตอนสำหรับบทอ่านที่สองนะครับจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัส บทที่สี่ข้อที่สามสิบถึงบทที่ห้าข้อที่สองครับ
นักบุญเปาโลต้องการจะสื่อกับพวกเราเพียงสั้นๆว่า พละกำลังของเราเมื่อทานอาหารแล้วก็มีพละกำลังกายนะครับแต่นักบุญเปาโลบอกว่าเท่านั้นไม่เพียงพอแต่เราจะต้องเมื่อเรามีความอ่อนแอด้านร่างกายแล้วก็ด้านจิตใจเราก็ต้องได้รับพละกำลังฝ่ายจิตใจด้วยดังนั้นนักบุญเปาโลที่ได้เขียนถึงชาวเอเฟซัสจึงบอกว่า อย่าทำให้พระจิตของพระเจ้าต้องเศร้าหมองก็อย่างที่คุณพ่อตอนได้พูดเมื่อสักครู่นี้ว่าหลายคนเมื่อเผชิญปัญหาอุปสรรคคลื่นลมต่างๆก็อยากที่จะคิดสั้นอาจจะมีเสี้ยววินาทีหนึ่งที่เขาอยากจะ คิดสั้นทำลายชีวิตตัวเองแต่นักบุญเปาโลให้กำลังใจเราว่า อย่าท้อแท้อย่าเศร้าหมองนะครับแต่จงเปลี่ยนคำบ่นด่าคำว่าการทะเลาะนินทาว่าร้ายกันเนี่ยให้เป็นการปลอบใจกันแสดงความเมตตากรุณาต่อกันเหมือนเราได้จำลองแบบพระคริสต์เหมือนที่มีหนังสือจำลองแบบพระคริสต์นะครับเราจะได้มีชีวิตของพระคริสต์อยู่ในเราแล้วเราก็จะเป็นผู้ที่นำความหวังหรือนำแสงสว่างไปให้กับคนอื่นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่นักบุญเปาโลต้องการที่จะบอกเราให้เราเป็นเหมือนกับเครื่องบูชากลิ่นหอมถวายแด่พระเจ้าก็คือชีวิตที่เราดำเนินชีวิตเหมือนกับพระเยซูนั่นเองนะครับก็ทำให้ผมคิดถึงหลายๆคนที่ผมมีโอกาสไปบรรเทาใจเขาบางคนก็คิดมากบางคนก็จะคิดสั้นบางคนก็มีปัญหาสารพัดผมก็บอกว่าทุกคนล้วนมีปัญหาแต่ในปัญหานั้นพระพรของพระเจ้ามีเพียงพอถ้าเราเชื่อวางใจในพระองค์นะครับ
อืมขอบคุณมากครับคุณพ่อบูชัดเจนซะทีเดียวนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับบทพระวรสารนะครับนักบุญยอห์นบทที่หก ข้อสี่สิบเอ็ดถึงข้อห้าสิบเอ็ดนะครับ ในบทนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องราวของการที่ได้ฟังแล้วก็มีความเชื่อนะครับพระเยซูบอกว่าทุกคนจะได้รับคำสอนจากพระเจ้าทุกคนที่ได้ฟังพระบิดาและเรียนรู้จากพระองค์ก็มาหาเราความเชื่อก็มาจากการฟังในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมายกตัวอย่างเช่นในวันอังคารหนังสือกันดารวิถี ก็จะมีข้อความที่พระเจ้าตรัสกับอาโรนและโมเสสว่าจงฟังถ้อยคำของเราเถิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาในบทพระวรสารนบุญมาระโกก็มีเสียงจากสวรรค์บอกว่าผู้นี้เป็นบุตรสุดที่รักของเราจงฟังท่านเถิด หรือของวันเสาร์ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติก็จะมีคำว่าอิสราเอลจงฟังเถิดพระเยซูเจ้าก็เน้นอยากให้เราได้ฟังพระวาจาของพระองค์ทุกครั้งที่พระองค์สอนพระองค์ก็จะบอกว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า
แสดงว่าตัวพระองค์เองคือความจริงที่ประกาศออกไป
ตรงนี้ ใช่ตัวพระองค์เป็นความจริง
เป็น ความจริงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นพระองค์จะไม่ตัดผ่านใครแล้วพระองค์ตัดผ่านตัวพระองค์เองเลยนะครับ
ใช่ ใช่และสิ่งที่พระองค์พูดออกมานั้นก็เป็นความจริงเป็นความจริงที่อยากจะพูดว่ายังไงจริงจริงจริง
ครับ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
ใช่แม้กระทั่งมันผ่านมา
จนปัจจุบันนี้
เป็นพันปีก็ยังเป็นความจริงเพราะสิ่งที่พระเยซูเจ้าสอนนั้นเป็นบทบัญญัติแห่งความรักแห่งความดี และเมื่อเราฟัง พระวาจาของพระเจ้าเราคงจะคุ้นกับคำว่าเชื่อฟัง
ครับผม
ครับผม
เราจะเข้าใจเมื่อเราฟังแล้วเราเกิดความเชื่อ
ครับ
การฟังแล้วเกิดความเชื่อเกิดความเชื่อแล้ว นำไปปฏิบัติ
ปฏิบัติ
เมื่อนำไปปฏิบัติแล้วเราก็จะเข้าใจว่าทำไมเราถึงจะมีชีวิตนิรันดร
ครับผม
เพราะว่าเมื่อเราได้รับพระวาจาเข้ามา ในสัปดาห์ในเดือนนี้อาจจะไม่ได้ไปร่วมมิสซารับศีลมหาสนิทที่เป็นรูปปรากฏ
ครับผมบางคนอาจจะไม่สบายใจว่าเอ๊ะคุณพ่อฉันร่วมมิสซาออนไลน์เนี่ยฉันไม่ได้แก้บาปเนี่ยฉันจะไม่สบายใจเลยอ่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ไป ที่วัดแต่เราสามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ
ใช่ใช่
นั่นก็คือ
การรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าโดยการฟังพระวาจาของพระองค์นั่นเอง
ฟังพระวาจา
แล้วก็ในสมัยก่อนแน่นอนสมัยพระเยซูเจ้ายังไม่มีหนังสือ ไม่มี iPad
ครับ
ไม่มีแท็บเล็ตไม่มีแอปพลิเคชันต่างๆแต่ปัจจุบันนี้พระวาจาของพระองค์ถูกถ่ายทอด ถูกบันทึกไม่ใช่แค่เขียนอย่างเดียวพิมพ์ไม่รู้ตั้งกี่ครั้งผ่านหลายภาษาลงพิมพ์แล้ว
ครับผม ทั่วโลกเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะตอบรับพระคริสต์เจ้ามาอยู่ในตัวเราได้ ไม่ใช่แค่การฟังเพียงอย่างเดียวแล้วแต่ว่าได้จากการอ่านอ่านพระวาจาอ่านพระคัมภีร์
ครับผม เมื่อเราได้อ่านพระวาจาเท่ากับเราได้กินขนมปังที่พระองค์ประทานให้
ใช่ครับ
และโดยพระองค์เองพระองค์ก็เป็นขนมปังนั้นนะครับเพราะพระองค์ทรงเป็นปังที่มาจากสวรรค์
ใช่ครับ ใช่
ท่านในเช่นนี้ก็สามารถโยงได้เหมือนที่ผมพูดเมื่อสักครู่ได้ไหมเหมือนกับที่ประกาศกเอลียาได้ลุกขึ้นกินเพื่อจะได้มีกำลังต่อไปและตรงนี้เองก็เช่นกันการกินไม่ใช่ว่าแต่อาหารเท่านั้นแต่ว่าการรับพระมาเพื่อเราจะได้มีกำลังไปทำหน้าที่การเป็นคริสตชนที่ดีต่อไปด้วย
ใช่
เราก็จะได้รับกำลังใจใหม่จากพระเจ้านะครับ
ครับผมขออนุญาตย้อนไปที่คุณพ่อตอนในบทอ่านที่หนึ่งทูตสวรรค์นอกจากพูดกับประกาศกแล้วทูตสวรรค์ยังมาแตะตัวด้วย
ครับผม
ใช่
ใช่ครับ
อันนี้ในเชิงจิตวิทยานี่การสัมผัสนะ
สมมติว่าอ่าสัมผัสเราก็รู้สึกเอออบอุ่นถ้ามีใครมาแตะไหล่เราใช่ไหม
น่า ใช่ พระเป็นเจ้ามาสัมผัส ประกาศกเอลียาผ่านทางทูตสวรรค์ให้ทูตสวรรค์มาแตะและบอกให้กินซึ่งเป็นเครื่องหมายว่าเนี่ยแหละพระเป็นเจ้าลงมาแตะชีวิตเขา
ครับ ครับมามาสัมผัส
ให้พลังเขา และบอกให้เขากินอาหารที่ทูตสวรรค์บอกหมายความว่าอาหารนั้นไม่ใช่อาหารธรรมดา
ครับผม
แต่เป็นอาหารที่พระเจ้าประทานให้
ครับผม
เช่นเดียวกันปัจจุบันนี้ แน่นอนว่าศีลมหาสนิทเป็นรูปปรากฏที่เห็นชัด
ครับผม
แต่พระวาจาของพระเป็นเจ้า ก็เป็นรูปปรากฏที่เห็นชัดที่บางครั้งเราอาจจะยังละเลยไปสักนิดนึง
ครับผม
เป็นสิ่งที่มีชีวิตและก็ทรงคุณค่า พระวาจานี้เมื่อเราได้รับมาเหมือนพระเป็นเจ้าเข้ามาแตะ
ครับ
ไม่ใช่แค่ตัวแต่ว่าแตะไปถึงจิตใจ จิตวิญญาณ
ครับผม
บอกว่าพระสัมผัสเราเสมอเสมอตลอด
และ
พระสัมผัส
เวลาก็ว่า
ใช่
เราทุกวันเลย
เลยนะ
ใช่แล้วสิ่งนี้จะทำให้เรามีพละกำลังที่จะเดินทาง
ครับผม
ไม่ใช่แค่สี่สิบวันสี่สิบคืนเท่านั้นอาจจะมากกว่านั้นตราบเท่าที่พระเจ้าอยากจะให้เราเดินไป
ชีวิต ชีวิตเราเปรียบเหมือนกับการเดินทางในทะเลทรายแหละจะต้องพบกับความ
ใช่
ครับผม
ยากลำบากแต่เราอย่าลืมว่ามีองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเคียงข้างเราเสมอเราจะไม่กลัวสิ่งใดนะครับ
ครับผม ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับพวกเราทุกๆคนแล้วก็เชื่อว่าพระศาสนจักร ที่ประกอบไปด้วยทั้ง ประชากรของพระเป็นเจ้าที่เป็นพระสังฆราชพระสงฆ์ นักบวชสัตบุรุษพี่น้องทุกคนเราก็ร่วม
เสริมกำลังใจกัน
ใช่ใช่สำหรับพี่น้องคริสตชนโดยเฉพาะที่อาจจะรู้สึกว่า ชีวิตอาจจะขาดไปบางอย่างบางมิติ
ครับผม
ที่ไม่ได้มาร่วมมิสซามาร่วมรับศีลมหาสนิทแต่ยังมีพระวาจา
ครับ ครับผม
ของพระเป็นเจ้าอยู่นะครับ ขออนุญาตสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากวันนี้พระวาจาที่เราได้ฟังนั้น ขออนุญาตให้ความรู้นิดหนึ่งสมัยก่อนนั้นสมัยโบราณ ประชากรของพระเจ้านั้นเอาอาหารมาถวายพระเจ้าแล้วก็เผาไฟ แล้วก็เชื่อว่าอาหารส่วนที่ถูกไฟเผานั้นเป็นพระเป็นเจ้าที่ลงมาอยู่ในอาหารพวกเขาจึงกินอาหารที่ถูกไฟเผาและเชื่อว่าพระเป็นเจ้าอยู่ในตัวเขา
ครับ
และเขาออกไปรู้สึกว่าพระเป็นเจ้าอยู่ในตัวเขา
อืม
แต่ในปัจจุบันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าลงมาเป็นปังทรงชีวิตแล้ว
ครับผม
ไม่ต้องถูกไฟเผา
ครับ
แต่พระองค์มาอยู่ในตัวเราพร้อมที่จะเป็นไฟเผาผลาญจิตวิญญาณของเรา
จิตใจ ให้กระตือรือร้นนะครับ
ใช่หล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์และยังมีพระวาจาของพระเป็นเจ้าด้วย
ครับ
ที่เข้าถึงจิตใจของเราได้อย่างสะดวกอย่างง่าย และเมื่อเรามีสิ่งนี้แล้วนะครับเราก็จะสามารถเป็นเหมือนประกาศกเอลียา
ครับผม
จะมีแรงเดิน แม้จะไกลแค่ไหนเราจะเดินต่อไปยังไม่พอถ้าเราเจอคนที่หมดกำลังเราสามารถที่จะไป
ครับผม
แตะ
แตะเขา
ไม่ใช่แค่เราแตะเขาแต่พระเป็นเจ้าที่อยู่ในตัวเรานั้นก็
ก็จะแตะต้องเขา
สัมผัสทำให้เขามีกำลังเช่นเดียวกัน และเราก็จะไม่ทำให้พระจิตของพระเจ้าเศร้าหมองเหมือนที่คุณพ่อบูบอกในบทอ่านที่สอง
ครับ
เราจะอบอ้อมอารีจะรักเมตตาให้อภัยกัน
ยิ่งในสถานการณ์เช่นนี้ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ให้กำลังใจกันนะครับ แทนที่เราจะ บ่นว่าหรือว่าท้อแท้เรามาให้กำลังใจกันดีกว่า
ใช่ครับ
หันไปหาคนทางซ้ายคนทางขวาบ้านใกล้เรือนเคียงที่เราพอที่จะช่วยเหลือหยิบยื่นน้ำใจให้กันได้นะครับ ก็ขอให้เราจะได้เป็นเหมือนปังเป็นเหมือนมานาใหม่ที่พระเยซูเจ้าลงมาให้ทั้งการฟื้นฟูทั้งฝ่ายกายและฝ่ายวิญญาณนะครับสำหรับบทเพลงที่จะได้รับฟังปิดท้ายต่อไปนี้เราจะได้รับฟังบทเพลงชื่อว่าปังสวรรค์ก็เปรียบเหมือนว่าพระเยซูเจ้านั้นทรงเป็นปังทรงชีวิตที่ประทานชีวิตนิรันดรให้กับเราและฟื้นฟูจิตวิญญาณของเราดังนั้นให้เราก้าวเดินไปด้วยกันโดยให้พระองค์เป็นผู้นำทางเราเสมอครับ โอ้ปังจากแดนสวรรค์ องค์ชีวันของเราทุกคน ประทานจากฟ้าเบื้องบน นำปวงชนสู่ชีวิตนิรันดร์
รับพระองค์ด้วยรักศรัทธา
ด้วยรักศรัทธา
นิกายาองค์พระเยซู ยอมทนอดสู้เพื่อไถ่โทษวิญญาณ บนกางเขนพระองค์ ทรงทุกข์ทรมาน พลีชีพสักการแด่พระบิดา
โอปังจากแดนสวรรค์ องค์ชีวันของเราทุกคน ประทานจากฟ้าเบื้องบน นำปวงชนสู่ชีวิตนิรันดร์ รับพระองค์ด้วยรักมั่นคง
ด้วยรักมั่นคง
นี่คือองค์ผู้ฟื้นชีวา เชิญเราเข้ามาสนิทชิดพระองค์ เพื่อถวายกายใจ ด้วยรักซื่อตรง ตามพระประสงค์ตราบจนชีพวาย โอปังจากแดนสวรรค์ องค์ชีวันของเราทุกคน ประทานจากฟ้าเบื้องบน นำปวงชนสู่ชีวิตนิรันดร์
ทรงประทานอาหารสวรรค์
อาหารสวรรค์
คือชีวันเลือดเนื้อพระกาย
เพื่อเป็นเครื่องหมายรักอยู่คู่โลกา นำเราพ้นมลทินสิ่งร้ายในชีวา เพิ่มรักศรัทธาและความไว้ใจ โอปังจากแดนสวรรค์ องค์ชีวันของเราทุกคน ประทานจากฟ้าเบื้องบน นำปวงชนสู่ชีวิตนิรันดร์ เราได้รับกำลังใจใหม่ผ่านทางพระคริสตเจ้าปังจากสวรรค์ดังนั้นในวันนี้ขอพระเจ้าจะได้เสริมกำลังพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดังพระวาจา ประทานแก่ผู้ไว้วางใจ ไม่คืนกลับไป ก่อนได้หล่อเลี้ยงจิตใจ ฉันนั้น